วันนี้สมาคมนวดไทยนะคะ ได้มีการจัดแข่งขันนวดไทย Battle ซึ่งเป็นการจัดแบบนี้ครั้งแรกค่ะ โดยมีผู้เข้าแข่งขันหลายสิบคนนะคะ เรายังมีจัดที่เป็นกรรมการในวันนี้ทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านนะคะ โดยที่มาหลากหลายหลายรัฐ โดยที่เป็นแชมป์นะคะ แล้วก็เป็นครูจากหลายสถาบันค่ะ เรายังได้รับเกียรติจากท่านกงสุลใหญ่มาเปิดงานและรวมถึง ซี เอ็ม ที ซี นะคะ ที่มาให้การสนับสนุนในวันนี้
สำหรับตัวเกดเองนี่คือเกดออกจาก comfort zone มา เพราะว่าก็นวดยังไม่นานนะคะ แล้วก็เลยได้มีโอกาสได้ฝึกซ้อมมากขึ้น พัฒนาตัวเองมากขึ้น
อยากลองเสริมทักษะตัวเองครับ เพราะว่าก็เรียนมาครับ แล้วก็อยากให้ตัวเองแบบ challenge ในชีวิต
ความท้าทายคือเราจะต้องมองลึกให้เห็นถึงศักยภาพของผู้เข้าแข่งขัน เราอยากจะเห็นว่ามุมมองการนวดของคนคนนั้น ผู้แข่งขันคนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไร เขาใส่ตัวตนของเขาไปอย่างไร เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะเห็นว่าเขาไปเหมือนคนอื่น นี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเป็น
คำว่าแชมเปี้ยนก็จะต่อไปด้วยไหวพริบนะคะ การแก้ไขสถานการณ์ การเลือกเพลงที่ดีนะคะ การมีเทคนิคที่ถูกต้อง แล้วก็การใช้ flow ของ movement ของ body ทั้งผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็ตัวหุ่นด้วยค่ะ
คนที่เป็นหมอนวดเก่งๆมีอีกเยอะมากครับ ผมอยากให้ทุกคนนะกล้าที่จะแสดงออกเท่านั้นเองครับ ขอให้กล้าแล้วลองดูครับ ชีวิตนี้ชีวิตหนึ่งเราต้องทดลอง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ถึงขนาดนี้นะครับ เพราะว่าก็ตัดสินใจ last minute นะฮะในการร่วมแข่งขันในครั้งนี้ก็ครั้งแรกก็คิดว่าเพื่อความสนุกนะครับ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปในก้าวต่อไป ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกก้าวหนึ่งแล้วก็นำซอฟต์พาวเวอร์นี้บอกต่อให้กับชาวอเมริกาชาวโลกได้รับรู้ถึงการนวดไทย
ทางสมาคมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ทำให้งานวันนี้ได้เกิดขึ้น ท่านใดสนใจอยากร่วมกิจกรรมอื่นๆในอนาคตสามารถติดต่อได้ในเบอร์ข้างล่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ